เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ สกูปปี้ไอนะครับมีเสียงดังที่ชุดข้างนะครับ สังเกตว่านะครับสิมีน้ำมันนะครับซึมออกมานะครับ ส่วนเสียงที่ดังนะครับ ดังออกมาจากชุดชามคลับหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทให้ ให้ฟังเสียงกันนะครับสำหรับสกูปปี้คันนี้นะครับใส่งานไปนะครับ สี่หมื่น กว่ากิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เสียงค่อนข้างที่ดังนะครับ เสียงดังแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับกติถอดชุดชามนะครับผมมาเบิ่งนะครับว่า เสียงเกิดจากส่วนไหนนะครับ ผมนะครับสิถอดชามขับหน้าออกมาเบิ่งก่อนนะครับ ตัวตุ่มน้ำหนักนะครับ สภาพก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ชามตัวในมันติดเลยนะครับ เสียงที่ดังนะครับ ตัวชามขับหน้านะครับ ตัวนี้เป็นเป็นรอยนะครับ แล้วก็ตัวสลักนะครับ มันถึกนะครับ เวลารถใส่งานนะครับ ตัวชามกับตัวสลักมันค้อนนะครับนี่ครับ โยกได้แบบนี้เลยนะครับ จึงเป็นสาเหตุนะครับที่ ที่ให้รถสกูปปี้คันนี้นะครับ มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวผมนะครับก็ติถอด ตัวผู้เล่ตามออกนะครับ เพื่อเช็ค ผ้าคลัตช์นะครับ ผ้าคลัตช์นะครับก็เหลือ ใส่งานได้นะครับก็ถือว่าเหลือหลายอยู่นะครับ สำหรับสกูปปี้คันนี้นะครับ ผมก็สิล้างทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยน ซีลนะครับ ซีลมันรั่วนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว ชามขับหน้านะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอาการสกูปปี้นะครับมีเสียงดังอยู่ห้องสายพานนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับของสกูปปี้ไอนะครับมีเสียงดังอยู่ชุดห้องสายพานนะครับรถกับ สี่หมื่น กว่ากิโลแล้วนะครับก็ สมควรแก่เวลานะครับ นี่ครับตัวชามนะครับเป็นรอยนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับก็สิมาจากชุดชามขับหน้านะครับ แล้วก็สลักนะครับที่ ทำให้นะครับ ชุดห้องสายพานนะครับ มีเสียงดังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม